หัวข้อวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของ10วิธีการรักตัวเองค่ะสำหรับใครนะที่อยากจะก้าวข้ามความเจ็บปวดในปีนี้แล้วก็กลับมารักตัวเองอย่างเต็มที่ในปีหน้าเจลคิดว่าเรื่องพวกนี้ต้องใช้เวลานะเรามาศึกษาแล้วก็เริ่มทำความเข้าใจกันตั้งแต่วันนี้เลยปีหน้าจะได้เริ่มรักตัวเองกันอย่างเต็มร้อซค่ะ mm hmm. สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เจลฮิวใจ e p 4ค่ะ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังฟีลลิ่งดีเหมือนเดิมสำหรับการดื่มลาเต้ร้อนๆตอนบ่ายไปค่ะไปหยิบเครื่องดื่มที่ตัวเองชอบแล้วมานั่งคุยกันนะคะทุกคนเคยเป็นเหมือนเจ้าไหมคะคือเราใช้ชีวิตกันมาหลาย10ปีบนโลกใบนี้แต่ไม่เคยเข้าใจวิธีการรักตัวเองจริงๆเลยว่าจริงๆแล้วการรักตัวเองจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นยังไงเจลเชื่อว่าหลายๆคนยังเข้าใจคำว่าการรักตัวเองแบบไม่เชิงผิดนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ลึกซึ้งจนเข้าใจถึงแก่นแท้ของการรักตัวเองจริงๆซึ่งตัวเจลเองเนี่ยก็ใช้ชีวิตมาจะ30ปีแล้วค่ะก็เพิ่งจะมาเข้าใจคำว่ารักตัวเองจริงๆเมื่อ2ปีที่แล้วนี่เองค่ะเรื่องน่าตลกคืออะไรรู้ไหมคะเรามักจะ มารักตัวเองในวันที่เราทุกที่สุดเจอเรื่องที่แย่ที่สุดแล้วก็อยู่ในห่วงเวลาที่ทุกทรมานที่สุดหนช่วงเวลานั้นเรารู้เลยค่ะว่ามันไม่มีใครรักเราไปมากกว่าตัวเราเองจริงๆแล้วนะวันนั้นนะคะเจลก็เลยเลือกหาหนังสือแล้วก็ค่อยๆกลับมาเยียวยาว,ยาวหัวใจของตัวเองแต่มันก็ไม่ง่ายเลยค่ะมันใช้เวลาอยู่2ปีอะ ก่าจะเข้าใจคำว่าอ๋อนี่ฉันกำลังรักแล้วก็กำลังให้คุณค่ากับตัวฉันเองจริงๆซึ่งเจ้าก็คิดว่าวิธีการเหล่านี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนค่ะซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของ10ขั้นตอนการรักตัวเองนั่นเองค่ะขอบอกก่อนว่าอ้างอิงมาจากหนังสือพลังแห่งการรักตัวเองค่ะเจ้าเจอหนังสือเล่มนี้เมื่อ2ปีที่แล้วเขียนโดยคุณลูอิสแอลเฮค่ะเธอก็มาถ่ายทอดประสบการณ์การรักตัวเองของเธอที่ ใช้เราก็ได้ผลอะไรประมาณเนี้แล้วก็เธอก็เอามาเขียนแล้วก็มาสรุป10ขั้นตอนการรักตัวเองแบบพื้นฐานง่ายๆที่เราสามารถทำความเข้าใจกันได้ค่ะเอาละถ้าพร้อมแล้วนะคะไปหยิบปากกาสมุดเราก็มาเริ่มจดไปพร้อมๆกันค่ะขั้นตอนที่1ค่ะสิ่งที่น่าจะสำคัญที่สุดก็คือการหยุดวิจารณ์ตัวเองแทบจะเป็นปัญหาแรกแล้วก็ปัญหา ของโลกใบนี้เลยก็ได้อะของการที่เราชอบวิจารณ์ณตัวเราเองก่อนที่คนอื่นจะวิจารณ์ณด้วยซ้ำอะอย่างตัวเจ้าเองก็เคยมีปมตอนเด็กๆ่ะคเจอเป็นเด็กที่ตัวผอมมากเหมือนขาดสารอาหารนะทุกคนแต่คือเราไม่ได้ตั้งใจจะผอมไงเราเกิดมาแล้วเราเป็นแบบนั้นอะเราก็ไม่รู้หรอกนะตอนเด็กๆเ,เราไม่รู้หรอกว่าอ๋อสิ่งนี้ฉันคือผิดปกติหรอหรือว่าอะไรจนไปถึงโรงเรียนค่ะแล้วก็โดนล้อเนาะตามธรรมเนียม ก็โดนลอ้อโดนล้อแบบว่าอีดําตับเป็ดอะไรอย่างเงี้ยก็โดนช็อตฟิลฟิลนึ่งเพราะว่าดันมีเพื่อนน่ารักอีกชีวิตก็คือดันไปสนิทกับเพื่อนที่แบบโอ้โหพิมนิยมประเทศไทยเลย่าวหมวยน่ารักแต่ตัวฉันนั้นก็เป็นฟิลแบบสาวบ,บ้านๆเนาะ ผิวนี่แบบไม่เคยดูแลแล้วก็เห้าๆด้วยค่ะตอนเด็กก็จะโดนล้อแล้วเวลาเราโดนล้อโดยเฉพาะเพศตรงข้ามอะไรประมาณนี้มาล้อเราเราก็จะรู้สึกแบบมันก็เหมือนกับว่าปลูกฝังไปในตัวเลยว่าฉันเป็นคนไม่สวยฉันเป็นคนน่าเกลียดฉันไม่สวยอ่ะมันจะมีคำถักคำมันจะมีคําพวกนี้เกิดขึ้นมาในหัวฉันไม่สวยแล้วประกอบกับเราก็เป็นคนที่ชอบกิจกรรมแต่เรื่องพวกแบบ การเรียนแบบว่าเอาิมวิทยาศาสตร์อังกฤษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าหัวเลยเป็นอย่างนั้นไปเป็นทป์อย่างนั้นไปแต่ตอนเด็กอะทุกคนเรื่องการเรียนเนี่ยมันคือเรื่องอันดับหนึ่งเลยถูกไหมของการที่เราเป็นเด็กค่ะพ่อแม่ก็จะฝากความหวังกับเราในเรื่องของการเรียนและจะสอบแบบหลังท้ายมากๆทุกคนแต่เราชอบกิจกรรมนะแล้วตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กไม่เก่งอะเรียนไม่เก่งคําเนี้ย เกิดขึ้นมาในหัวเจลตลอดเลยจนมันทําให้เราเป็นคนที่เราคิดไปเลยว่าเราเป็นเด็กที่ไม่ได้เรื่องอะเราเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งอะ่ะเราเป็นเด็กที่หน้าตาไม่สวยอะแล้วความคิดพวกนี้มันปลูกฝังในหัวของเราพอเราเรียนจบมามันไม่มีคนที่มาว่าเราเรื่องพวกนี้แล้วนะแต่เรายังไม่หยุดวิพากวิจารณ์ตัวเราเองเลยตัวเราว่าเราไม่หยุดไม่ย่อนตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังวิภาควิจารณ์ตัวเองตลอดไปเรื่อยไปอยู่อย่างลองใช้เวลาสองนาทีตรงนี้ค่ะหลับตาแล้วนั่งนิ่งๆแล้วลองฟังดูว่าเสียงวิภาควิจารณ์อะไรที่มันผุดขึ้นมาในหัวของเราอย่างในหนังสือเขาก็ยกตัวอย่างว่าเซอร์ซ่าเหรอ เด็กไม่ดีหรือเปล่าไราค่าสะเพร่าโง่น่าเกลียดไม่มีประโยชน์ชุยสกระบกขี้เกียจและอื่นๆคำไหนที่มันผุดขึ้นมาบนหัวของทุกคนคะจับมันให้แน่นแล้วจดลงในกระดาษเลยแล้วเดี๋ยวเรามันนั่งวิเคราะห์กันว่าสิ่งที่มันวิาพากวิจารณ์อยู่ในหัวของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเองหรือว่าใครพูดกับเรากันแน่เวลาเราวิจารณตัวเองมันทําให้เราเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมคะมันทําให้เรารู้สึก ว่าเราเอาตัวเราไปผูกคุณค่ากับสิ่งนั้นอย่างเช่นเราไม่สวยเราเอาคุณค่าของเราไปผูกกับคำว่าสวยเราต้องสวยเราถึงจะมีค่าเอาล้วสิ่งที่ทำมาตลอดทั้งชีวิตดูแลพ่อแม่หาเงินเลี้ยงครอบครัวทำตัวไม่เป็นภาระสิ่งเหล่านี้ไม่มีค่ากับเราเลยเหรอถ้าเราไม่สวยอะเราคิดไปเองเพราะว่าเราเผลอเอาคุณค่าของเราไปผูกกับสิ่งนั้นแล้วค่ะ แล้วมันทําให้เรากลายเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเราเองไร้ค่าทั้งๆท,ที่สิ่งพวกนั้นมันปลอมเปลือกมากมันไม่ใช่คุณค่าจริงๆของตัวเราเลยเมื่อเราคิดว่าตัวเราไม่ดีพอมันเท่ากับเรากําลังใช้ชีวิตอย่างทุกทนทรมานอย่างเต็มใจเราก็จะหาทุกวิธีที่จะทำให้ชีวิตของเราอยู่อย่างทุกทนอย่างเช่นบางคนอาจจะไปติด สารเสพติดบางคนอาจจะไปพึ่งแอลกอฮอล์บางคนอาจจะไปสถานบันเทิงเพื่อที่จะลงโทษตัวเองบางคนก็ทำตัวขี้เกียจอยู่อย่างขี้เกียจอยู่อย่างนั้นพอคิดว่าฉันสมควรและเหมาะสมที่จะได้รับสิ่งแย่ๆพวกนี้แล้วพอฉันมันไม่มีคุณค่าเราใครบอกตัวเราค่ะคุณแม่ หยุดวิจารณ์ตัวเองในเรื่องแย่ๆที่มันไม่ใช่ความจริงเถอะคะ่ะเมื่อเราหยุดแล้วหนังสือบอกว่าให้เราชื่นชมคุณสมบัติในตัวเราที่ทําให้เราแตกต่างจากคนอื่นๆลองจดฝั่งหนึ่งคือจดสิ่งที่เราวิาพากษ์วิจารณ์ตัวเองใช่ไหมคะและอีกฝั่งหนึ่งลองจดสิ่งที่เราคิดว่าเราแตกต่างและไม่เหมือนใครดูคะ่ะแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณนั่นแหละพิเศษกว่าใครๆเลยคะ่ะข้อที่2เราจะต้องหยุด สร้างความกลัวให้กับตัวเองพวกเราหลายคนนะคะชอบจินตนาการเรื่องให้มันแย่ไปกว่าเดิมแบบ1,000%อซอย่างเช่นแบบเราไปพูดในที่สาธารณะเราก็จะแบบตื่นเต้นมากแล้วเราก็จะคิดไปแล้วว่า คนอื่นสมองเราไม่ดีหรือเปล่าถ้าเราพูดผิดเขาจะหัวร้อยย่อเราหรือเปล่าเขาจะแบบถ่มถุยเราแบบตรงนั้นหรือเปล่าเขาจะปาของใส่เราหรือเปล่าอุ้ยเราต้องแย่แน่เลยความจริงคือไม่มีใครทําแบบนั้นมนุษย์ปกติไม่ทําแบบนั้นค่ะถ้าเราเห็นคนที่เขากําลังพูดในที่สาธารณะแล้วเขาพูดติดขัดเราขําเขาหรอเราไม่ขําเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเราส่งเสริมเราช่วยเอาใจช่วยแกมพูดให้ได้เด้อเอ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 าเอาพูดให้ได้ ไม่มีใครแบบปุ้ยพูดผิดตลกเอเอาขยะปาแม่งเลยไม่ใช่แม่แล้วการที่เรากลัวมันคือการที่เราเหมือนเหมือนคลิปที่แล้วที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ให้เราขอบคุณเพื่อที่พลังงานเราจะได้อยู่ในไฮวเบชั่นนะคะอยู่ในพลังงานที่สูงแล้วก็ขึ้นความถี่ของเราก็จะสูงตามแล้วก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาถูกไหมคะแต่ความกลัวค่ะมันคือโรไวเบชั่นค่ะ มันคือพลังงานที่ต่ำค่ะแล้วความกลัวเห, <behav> เหล่านั้นมันจะยิ่งนำเรื่องแยๆ่ๆเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกกลัวรู้สึกววหวาดระแวงเข้ามาหาเราอีกนั่นเองแล้วเวลาเราจะเริ่มอะไรใหม่เราก็จะไม่กล้าเริ่มเวลาเราจะทำอะไรเราก็จะไม่กล้าทำเราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองไปเลยแล้วเมื่อเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วเราจะชอบจะรักตัวเองได้อย่างไรแล้วทำยังไงล่ะในเมื่อเรารู้สึกกลัวอยู่อย่างนั้น อยู่อย่างหนังสือก็บอกค่ะว่าถ้าตัวคุณเองเนี่ยมักคิดลบหรือคิดถึงสถานการณ์แง่ลบเป็นประจำค่ะวิธีแก้นะให้เราคิดภาพเพื่อบ่ายเบี่ยงอย่างเช่นเรากำลังจะขึ้นเวทีกลัวกลักลัวกกวกลคิดถึงท้องฟ้าเลยคิดถึงทะเลคิดถึงแม่น้ำเลยคิดไปเลย แล้วหัวเรามันไม่สามารถคิด4ี่หเรื่องในช่วงเวลาเดียวกันได้ในห่วงเวลานั้นนะคะใส่ภาพอื่นปึ้งมันเหมือนเปลี่ยนฟิลเตอร์ปั้งความกลัวนั้นหายฟุบไปเลยไม่หายก็ลดน้อยลงนี่คือวิธีแก้และเมื่อเราทำแบบนี้บ่อยๆค่ะร่างกายและสมองของเราจะคุ้นชินแล้วก็จะเคยชินกับมันว่าฉันคิดเรื่องความกลัวไม่ออกหรือว่าพอเราเริ่มกลัวปุ๊บมันจะสวิต์ปึ้ง เป็นภาพอื่นให้เราแบบอัตโนมัติร่างกายของเราเรียนรู้แล้วก็ฉลาดมากๆนะคะแต่เราต้องเทรนแล้วก็ฝึกฝนเขาอันนี้คือเรื่องของความกลัวค่ะข้อ3ค่ะอ่อนโยนใจดีและอดทนกับตัวเองสิ่งนี้คือเจลรู้สึกว่าทำง่ายแล้วก็เราสามารถให้กับตัวเองได้ขนาดเรายังอ่อนโยนและใจดีกับคนอื่นได้เลยทำไมเราถึงไม่อ่อนโยนและใจดีกับตัวเราล่ะคะ ในช่วงเวลาที่เราแย่หรือช่วงเวลาที่เราไม่ดีเนี่ยจะมีวิธีที่จะช่วยปลดปล่อยให้ตัวเราเองรู้สึกดีแล้วก็กลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมนะคะกดเข้าไปดูที่ EP หนได้เลยค่ะ ข้อที่4ค่ะเราต้องเรียนรู้ที่จะใจดีต่อจิตใจของเราเองก็คือพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่สงบแล้วก็ทบทวนเรื่องราวเกี่ยวกับความรักและความสงบอย่างเงียบๆคนเดียวค่ะแล้วเราอาจจะมีคําพูดที่พูดกับตัวเองซึ่งในหนังสือบอกว่าให้เราพูดซ้ําๆว่าฉันรักตัวเองฉันให้อภัยตัวเองหรือฉันได้รับการอภัยแล้วแล้วก็ฟังอย่างเงียบๆสักครู่ค่ะ บางทีเนี่ยเรื่องที่ติดอยู่ในจิตใจอาจจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกผิดเรื่องราวมันอาจจะผ่านมานานแล้วแต่ว่าเราไม่ยอมจบกับมันสักทีเราไม่ยอมยอมรับสักทีว่าเราได้รับการให้อภัยแล้วหรือเราทะเลาะกับใครบางคนแล้วเราไม่ยอมที่จะปล่อยเขาไปจริงๆสักทีปากเราอาจจะบอกว่าให้อภัยปากเราอาจจะบอกว่าลืมแต่เราไม่ได้ให้จริงๆเราไม่ได้กลับมานั่งเงียบๆกับตัวเองแล้วเราพูดกับตัวเองว่า ฉันให้อภัยเขาแล้วนั่นคือการให้อภัยจริงๆเรื่องพวกนี้บางทีมันหนักแล้วมันก็สะสมอยู่ในจิตใจของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นลองทำดูนะคะหาที่เงียบๆแล้วก็คุยกับตัวเองด้วยคำที่เจอพูดไปเมื่อสักครู่ข้อที่5ค่ะ ขั้นตอนนี้คือการชื่นชมตัวเราเองค่ะหนึ่งวันอาจจะพูดกับตัวเองในช่วงเช้าก่อนจะไปทํางานก็ได้ค่ะพูดกับตัวเองในใจก็ได้เมื่อเราทําอะไรเสร็จแล้วสิ่งนั้นจะเป็นการยืนยันแล้วก็ทําให้เรารู้สึกว่าเราค่อยๆภูมิใจในตัวเองไปเรื่อยๆแม้เรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องเพียงเล็กน้อยก็ตามสิ่งนี้นที่เราทำอ่ะมันคือการ b ิ i l ความรู้สึกค่ะให้เรารู้สึกรักตัวเองให้เรารู้สึกดีให้รู้สึกฟูเหมือนเวลามีคนมาชมเราแต่เราไม่ต้องรอให้คนอื่นชมค่ะ เราชมตัวเราเองไปเลยแต่ก็ไม่ได้ชมจนเรารู้สึกเหลิงนะชมเมื่อเราทำบางสิ่งสำเร็จตามที่เราสัญญากับตัวเราเองเราเดินทางมาถึง5ข้อแล้วนะคะทุกคนจดกันทันไหมเอ่ยไปหยิบเครื่องดื่มเย็นๆมานั่งทานกันหน่อยก็ได้นะคะจะได้ไม่เบื่อชเช็คกระเจลน,นิดนึงคะ่ะไปกันต่อค่ะทุกคนข้อที่6ถึงข้อที่10เดี๋ยวจะไปเร็วๆแล้วนะคะกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ ข้อที่6นะคะการรักตัวเองหมายถึงการสนับสนุนตัวเองด้วยการสนับสนุนตัวเองขออธิบายง่ายๆคร่าวๆนะคะคือการยอมรับให้ตัวเองได้รับการสนับสนุนนะคะอย่างเช่นบางคนเนี่ยไม่ยอมขอความช่วยเหลือจากใครเลยทั้งที่เรื่องที่ตัวเองทําอยู่ก็หนักมากพอแล้วแต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปรบกวนคนอื่น แต่เราต้องทําค่ะมันเป็นการสนับสนุนตัวเราเองด้วยขนาดเรายังช่วยเหลือคนอื่นเลยทําไมเราไม่ยอมให้ตัวเราได้รับการช่วยเหลือบ้างคะสิ่งนี้ถ้าเกิดเราทําเราจะรู้สึกได้ว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบน,นี้นั่นเองเราจะรู้สึกรักตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีคนรักเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเราค่ะข้อ7ค่ะรักในข้อเสียของตัวเอง อันนี้ก็ตรงตัวเลยค่ะจดข้อเสียของตัวเองออกมาแล้วอบกอดมันไว้คุณรักข้อเสียของตัวคุณอย่างไรบ้างคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างภายนอกไม่ว่าจะเป็นการพูดติดขัดของตัวเองฉันรักมันจังเลยเพราะว่ามันดูน่าเอ็นดูมากๆเลยแต่ว่าฉันก็พร้อมที่จะพัฒนาแล้วทาให้มันดีขึ้นอะไรฟิลนี้ค่ะข้อที่8ค่ะดูแลร่างกายของคุณเจอขอสรุปสั้นๆตามที่เจวเข้าใจนะเราชอบคนหุ่นดีใช่ไหมมนุษย์อะ อาจจะไม่ได้คนหุ่นดีก็ได้อาจจะชอบในแบบที่เราชอบอ่ะสมมติว่าชอบแบบคนหุ่นแบบล่ำสมมตินะแล้วเราได้เป็นคนคนนั้นอะเราจะไม่ชอบตัวเราเองได้ยังไงเวลาที่เราสัญญากับตัวเองว่าเราจะไปวิ่งแทนที่เราจะไปกินมูกทะแล้วเราทําสิ่งนั้นมันค่อยๆเสริมสร้างความมั่นใจในการสัญญากับตัวเองขึ้นมาเมื่อเราพูดอะไรแล้วเราทํามันจะยิ่งทําให้เราเชื่อมั่นละลักในตัวเอง ข้อที่9ค่ะหนังสือบอกว่าฉันมักเน้นย้ำความสำคัญของกิจกรรมหน้ากระจกกิจกรรมหน้ากระจกละค่ะเขาบอกว่าให้พูดกับตัวเองอย่างแรกตอนเช้าบอกว่าฉันรักเธอนะวันนี้ฉันจะทำอะไรให้เธอได้บ้างฉันจะทำให้เธอมีความสุขได้ยังไงเป็นอะไรที่แบบมันทัดใจมากเลยอะทุกคนการที่เรามองตัวเองในกระจกแล้วเราพูดกับตัวเองว่า วันนี้เราจะทำอะไรให้เธอมีความสุขได้บ้างมันคือการที่เราแบบห่วงแยแล้วก็แคร์คนคนนั้นอะที่อยู่ในกรจกก็คือตัวเราเองอะไม่ต้องพูดเยอะเลยทุกคนลองไปทําตามกันดูค่ะและข้อ10ค่ะข้อสุดท้ายคือการรักตัวเองตอนนี้เลยตอนที่ทุกคนกำลังดูคลิปของเจลอ,อยู่แล้วตอนที่เจลกำลังพูดให้ทุกคนฟังอยู่ ฉันรักตัวฉันเองตอนนี้เลยไม่ต้องมีข้อแม้ไม่ต้องรอปีใหม่ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ตอนนี้ณจุดนี้เจ้ชอบประโยคนี้ในข้อนี้ของหนังสือมากเลยค่ะเขาพูดว่าคุณมาที่นี่เพียงเพื่อใช้ชีวิตตามที่ต้องการและเดินไปในเส้นทางของตัวเองคุณมาเพื่อทำให้ตัวเองบรรลุปเป้าหมายแสดงความรักในระดับที่ลึกซึ้งคุณอยู่ที่นี่เพื่อเรียนรู้และเติบโตเท่านั้นเองค่ะ เราทุกคนเกิดมาแค่นี้เองจริงๆทุกคนเราเกิดมาเพื่อพัฒนาตัวเองเรียนรู้และเติบโตเราไม่จําเป็นต้องพิสูจน์ความดีความชอบให้ใครเลยเราเกิดมาเพื่อเรื่องแค่นี้เองค่ะเรื่องอื่นๆความสวยความรวยการมีหน้ามีตาในสังคมทุกอย่างมันเป็นบรรทัดฐานมันเป็นกฎเกณฑ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองเท่านั้นเองสุดท้ายเราเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้ตัวเราเองแล้วก็เติบโตแล้วก็จากไป และนี่ก็คือ10ข้อการรักตัวเองแบบง่ายๆหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่กำลังตามหาความหมายของการรักตัวเองกันอยู่นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจลจนจบถ้าเกิดว่าใครอยากจะชมคอนเทนต์สั้นๆก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Tik t o อกเจลหิวใจนะคะแล้วเจลก็ได้ทํา y o YouTube มาใน EP ีที่4แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามว่า3 e มีที่ผ่านมาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถเข้าไปกดดูกดไลค์แล้วก็ กด Subscribe เป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้เจลได้นะคะสำหรับใครที่อยากให้เจลพูดแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเจลได้เลยค่ะเดี๋ยวเจลจะไปหาข้อมูลแล้วเอามาแชร์กับทุกคน